อ้าว
ผมไม่เห็นได้ปืน
หายไปไหน
เห็นพี่นายเรากำลังเดินไปหาเนี่ย
ตอนนี้
ถ้ามันยิงผมนะผมเลิกเล่นเลย มาตัวไหนยิงกูตาย
หายไปเลย
ทำไมเอ่ย
พี่นายมันมันมันไม่วิ่งอ่ะ
ปืนที่แจกนี่วิ่งเข้าเมืองเมืองคาวาร่าได้ไหมเนี่ย
พี่นายทำไมตัวผมไม่วิ่งอ่ะ
ผมนี่เงิบเลยครับ
กดสองทีดิ
กดสองทีแล้วมันก็เดินเหมือนเดิม
ปืนแจกนี่เข้าคาวาร่าได้ไหมเนี่ย จะโดนจับไหม
กดอะไรมันก็ไม่วิ่ง
ด้วย
เหมือนเดิม
โดนแน่นอนรับรอง เพราะมันเป็นปืน
สลายการชุมนุมครับผม
แล้วจะรู้ได้ไงปืนไหนรีเบลอ่ะ
ไปหาซื้อเสื้อผ้ากันก่อนแล้ว
ไปไปซื้อผมด้วยผมไม่มีตังค์นะ ไป
จะให้จะให้เชนให้ผมไว้แล้วล้านหนึ่งเดี๋ยวผมให้ห้าแสน
โอเคโอเค ผมนั่งเอง เอา วิ่งช้าจัง นักกีฬาวิ่งเร็วนะ
อ้าวไหนไม่คิด
ออก ออกเข้าใหม่ไง
แต่รถที่ตลาดกันก่อน นี่ตั้งแก๊งหมดไปสี่หมื่นนี่เนี่ยตั้ง
ฮะ
ตั้งแก๊งหมดสี่หมื่นนั่นเมื่อกี้
ตั้งแก๊งอ๋อ แก๊งเราสองคนใช่ไหม
ใช่แล้ว
จัดไป เดี๋ยวเราจะเป็น ทั้งยิงทิ้งหมดเลย
เขารับปืนกันหมดแล้วเราไปรับปืนยังไม่ทันเขาเลยเนี่ย
ฮัลโหลครับอ่ามีทนายเค เอส วีครับ
เอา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  เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ครับมีทนาย เค เอส วี เค ครับปกติ
เอาอยู่
ราคากระบอกละเจ็ดแสน
อยู่
ผมขายกระบอกละสี่แสนครับ
เอาค่ะเอาอ่ะ
เอาไปหาซื้อแว่นหน่อย
พูดไปเยอะ
เลี้ยวไปเลยเลี้ยว
หน้าขาวคืออะไรเหรอ ที่มันจะสว่างสว่างอ่ะ
ถ้าถ้า พูดแบบ นั้นมันจะตายครับ
แล้ววันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยวัน
มึงจะบ้าเปล่าปล้นธนาคารมึงดูดิมีตังค์หรือเปล่ามีอะไรเปล่ามั่วสมอง
ก็เนี่ยเขาไปปล้นธนาคารกันเนี่ยตั้มมาดูดิ
ไปแม่ง ปล้นธนาคารอยู่ไม่มีปืนทำไงอ่ะ
เชงเขาแจกปืนวันเนี้ย
ก็ไปดิครับไปเอาดิ
ฮะ
ไปเอาดิ
ไม่รู้ว่าแจกอยู่โซนไหนแจกเขาเลิกแจกกันแล้วมั้ง
เดี๋ยวโทรถามก่อนเลิกจากปืนยัง
คิดว่าไปหาซื้อของก่อนดีกว่ามั้ง มันไม่มีแว่นส่อง
เออผมว่างั้นแหละ
กลางคืนกลางคืนเขามืดเนี่ยเห็นป่ะตาม
เอาไปหาซื้อของดีกว่า เดี๋ยวไหนเปิดไฟดิ
เปิดแล้วนี่ไงขึ้นรถมามาขึ้นรถตามซื้อของก่อน
ไหนวะ ผมมองไม่เห็นเลย
เนี่ย เปิดไฟอยู่เนี่ย
โอ้โห มอเตอร์ไซค์เหรอ
มอเตอร์ไซค์ดิเราจนเลยไม่มีรถเก๋งขับมาเขาลง ขึ้นมา
ไป ไปไปไป ไปนะครับผมจะไปช้อปปิ้งแล้วตอนนี้ ผมกำลังให้พี่ผมพายังเนี่ย นะพี่นาย ไปย่อง
วางรถปล้นนะตั้ม
พี่นายอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล
พี่นาย
ครับ มาช่วยหน่อยครับ
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
ที่สถานีตำรวจ เอช คิว
ไหนอะ
พี่นาย
ตั้มอยู่ไหนวะ
ผมยังไม่ไปไหนจากที่เดิมเลยผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เอ้าเมื่อกี้ก็เห็นนั่งซ้อนรถมากับพี่เนี่ย
เอา
วิ่งมาวิ่งมาแล้วกัน เห็นซ้อนรถมาอยู่เนี่ยมาดูในวิดีโอเนี่ยนั่งอยู่บนรถอย่างดีเลยอะ
อยู่ที่เดิมเลยพี่ ไปไหน นะครับ เรานั่งรอพี่นายครับดูพี่นายสตาร์ทเครื่องเบิ้ลรถครับวอร์มเครื่องอยู่นะครับตอนนี้ กำลังวอร์มเครื่องยนต์อยู่
ฮัลโหล
เครื่องยนต์ยังไม่พร้อมครับ นั่งรอครับนั่งรอวอร์มเครื่องเสร็จก่อน
ตามมาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไม่ไปถึงไหนเลยกลับมารับเพื่อนอย่างเงี้ย
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ตามมาขึ้นรถเร็วๆไปหาซื้อของก่อน
ฮัลโหลครับ
พี่เห็นผมไหมเนี่ย
แล้วไปทำอะไร
ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
เขาหาว่าผมดิสครับผมไม่ได้ดิสนะ
พี่นาย พี่นายลอง
ไหมน่ะ
ไอ้ไหนมันเหยียบผมอ่ะ
ไป โดน
ผมบอกให้เหยียบก็เหยียบดิ
นะ
บอกมันดิเหยียบหาพ่อเหรอ
เอ้า
อ่า
ก็บอกให้เหยียบเขาก็เหยียบดิพี่ก็เหยียบนี่
ใคร ผมผม ผมนี่ใคร support เหรอ
ไม่ใช่ไอ้รถกระบะไง
อ๋อเจอทาน
พี่นาย
กันมา
ไม่ใช่รถกระบะนะเหยียบผมไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะ
นะนี่ครับ
มันเกิดไม่ได้เนี่ยมันอะไรมันรอ respawn อีกหนึ่งชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวเขาส่งคุณ เดี๋ยวเขาน่าจะส่งคุณไปที่คุกกับผมบินไปช่วยแล้วกัน
พี่นายเข้ามาดูดิผมผมตายเล่นเลยเนี่ย บอกว่านี่รถกระบะใครอ่ะเหยียบผมอ่ะ
โจรโจรเราจะปล้นธนาคารกัน
บ้าไปแล้ว โอ้เนี่ยนะ
อะไรครับอะไรครับ เหรอ
ทำไมทำไมทำไมบางทีมันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดหน้าสีขาวขึ้นนะ
อ่ะเดี๋ยวผมรักษาให้อยู่นิ่งๆผมมียาอยู่ อ่ะหายละ นะ ตาเทียม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่นายดูนะ เสร็จแล้วนะ จะแชร์นะ พี่ไปดูนะ
ล่าเยอะป่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะน้อย อาทิล่าไม่มีอ่ะพี่
มากี่นาย เนี่ยดูอยู่ เงียบเลย
ผมรู้ที่ไหนพี่ผมรู้แล้ว
เอาวันนอนตอนนี้
ไปอ่ะ สาม คนเนี่ย
ตามมาย้างเนี่ยนั่งรออยู่ ดูเขาเหาะได้อ่ะไม่มีรถแล้วเหาะได้
อันไหนวะ อันนี้เหรอที่ว่าชื่อบริการเหรอ
ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
คนนี้เหรอ มันมี มันมีอะไรในเสื้อผ้า ไม่มีอะไรเลย เออ
พี่ไปนั่งรอที่เตาไฟดีกว่านั่งผิงไฟอากาศหนาว
ไปเลยไป ยังไม่ได้หมวกเลยไง มีแค่เนี้ยกระเป๋าก็ไม่มี
นี่ดิ อันข้างล่างอ่ะ เอาไว้ใส่ของซื้อกระเป๋าด้วย
มันกระเป๋าไหนอ่ะ
กดข้างล่างดิ
เกมดำเนี่ย เห็นปะ
ถ้าเหลือไปฝากแบงค์ไว้ด้วยแต่ตายแล้วสูญหายนะ
ไม่มี มันไม่มีแป้งกระเป๋าอ่ะ ไม่มีแล้วกระเป๋าหมดแล้ว
โอ้ใส่หมวกกันน็อกจะไปไหนอ่ะ แจกโบนัสธนาคารเหรอ
หมวกพี่ไม่มีพี่ไหน
นี่มันต้องเอากระเป๋าด้วยดีไว้ใส่ของอ่ะ ซื้อกระเป๋าไปใส่ของ ไม่มีกระเป๋าก็ดีนะตำรวจเขาไม่ค่อยค้นเพราะว่าเราไม่มีกระเป๋า
พี่แบงค์พี่แบงค์
ก็เคยไปยิงน่าจะตรง คาวาร่าปะแถวคาวาร่าปะ
ใครรู้มั่งว่ามันยิงเต่าที่ไหน
ออกเรือไปตรง
สูตรไปไหนอ่ะ
กับ support เนี่ยไปกับ support เดี๋ยว support เขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ support ไปไหนแล้ววะ ผมเอาผมมาขายแล้ว
เอามาขายแล้ว กำลัง
อ๋
หาเงินอยู่
อ ผม ต่อยตำรวจได้หนึ่ง ตัว
ควรต้องโดนปรับนะสองหมื่นค่าขโมยรถคนอื่นเขาเคลียร์ไหม
พี่นายฝากธนาคารตัวไหนพี่นาย
ตัวล่างอ่ะ depot อ่ะ พิมพ์ตัวเลขลงไปแล้วก็
ขายเต่าเหรอ
depot
อ่า อ่า
ครับอะไรนะ
ตัวไหนนะขอตัว
อ๋อเหรอ
บีบโหบีบแกมาแต่ไกลเลยผมตกใจหมด
ลงแป๊บ
ผมต้องไปกดเงินในบัญชีก่อนไหมเนี่ย
ไม่ต้องกดแล้วสรุปคุณจะจ่ายแบบเท่าไหร่ครับเจ็ดหมื่นห้าโดลาร์ by เลเบลคุณจะซื้อพวกปืน
ทำไม
พวกรถ คุณจะซื้อปืนกับชุดของเลเบลไม่ได้นะชุดก่อการร้ายที่มันแบบคล้ายๆแบบแบบของแอดมินเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ตกใจ
คุณยอมจ่ายหรือไม่ยอมจ่ายคุณจะจ่ายเท่าไหร่เจ็ดหมื่นห้าโดนลบแต่สองแสนไม่โดนนะ
สองแสนสองแสน
โอเคนะครับ
อ่ะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาแว้นไปไปผมไหมไปไหม
ไม่ใช่แล้วแอด ไม่แอด
นี่เดี๋ยวผมจ่ายสองแสนไม่ต้องไปติด
ไม่มันต้องติดอ่ะ
อ้าวกองเงินใครมาวะน่ะเฮ้ยชิบหายแล้ว
แอดไปขโมยเงินเขา อ่าต้องกฎหมายมาแล้วลองไปดูใน เฟซบุ๊ก นะครับ
ยังไม่เห็นเต่า
ใครเป็นคนออกกฎเนี่ยฮะ
ใครเป็นคนออกกฎเนี่ยฮะ
โทษทีนะครับฝรั่งก็อย่าวิ่งแล้วกันวิ่งในเมืองอย่าวิ่งแล้วกัน
ใครเป็นคนออกกฎเนี่ยบอกไว้
คนออกกฎเนี่ยบอกไว้
บ้าเปล่า
บ้าเปล่า
ออกกฎ
อะไรเนี่ย
ออกกฎอะไร
เออผมให้ผมให้เงินคืนเก้าพันแล้วนะ ที่ไปกดเงินมา
จ่ายจ่าย
ออกกฎเลยเหรอ
จ่ายใต้โต๊ะไม่ได้เหรอ ไม่อ่ะ ผมตำรวจดีไง แอะฮะ
ดีตายตำรวจดีตายดีตาย ยิงตำรวจยิงตำรวจทิ้งดิ
ทิ้งดิ
ยิงตำรวจทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ยิงทำไม
ยิงมันทิ้งเลย
ยิงมันทิ้งเลยตำรวจอ่ะ
ยิงมันทิ้งเลยตำรวจ
ตำรวจทิ้งเลย
จ่ายค่าปรับด้วยนะครับ โหคุณ
ไม่ได้เรื่องเลยพี่นาย
จ่ายค่าปรับด้วย
แย่แล้วครับ พี่ผมโดนจับมาทำไม่ดี
ตังค์ในตัวผมไม่มีสักบาทเนี่ยอยู่ในธนาคารหมดเลยอ่ะ
ผมต้องไปหา เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อปืนก่อนครับ ยิงตำรวจทิ้งมาหามันไส้
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปกดธนาคารก่อน ผมไม่ค่อยพกเงินเยอะๆ พอจะใช้ทีก็ต้องไปกดทีเพราะว่าถ้าพกเยอะๆแล้วเสียหายเยอะ
กดปรับไม้เป็นสีเหลืองด้วยครับ
ครับ ผมต้องกดเงินเท่าไหร่เนี่ย
สองแสนนะครับกด pay ticket แล้วยัง โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาคนเข้าคุกเลยแล้วกันเกียดปรับ เดี๋ยวนะ คนจนๆอ่ะ งั้นไม่ต้องปรับแล้วกันเนาะ คราวหลังผมปรับนะ
โอเคครับ
โอเคไหมปรับไม้สีขาวด้วย
โอเค
ไม้ไดเรกนะครับ
โอเคครับ
โอเคคราวนี้ผมไม่ปรับนะคราวหน้าปรับแต่ต้องโดนยัดคุกหน่อยนะ
โอเค โอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะโดนโอเคนะครับโชคดีครับ
ทำตามกฎเลยครับ ทำตามกฎเลย แล้วผมไปนั่งดูดบุหรี่รอ
โอเค
ตามพี่อยู่ในคุกเลยใส่ชุดสีส้มด้วย โคตรเท่เลยอ้าว ติดคุกแล้ว
พี่ปืนอยู่ไหนเดี๋ยวไปปล้นเดี๋ยวไปเอาช่วยพี่ไว้เองเดี๋ยวไปช่วยพี่ไหม หาปืนก่อนพี่
ตำรวจนี่ตั้งเยอะ
หาปืนก่อนหาปืนก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวอีกสี่นาทีก็ได้ออกแล้ว
หาปืนก่อนเดี๋ยวไปถล่มป้อมตำรวจเลยพี่รอแหละเดี๋ยวไปช่วยเอง บ้าหรือเปล่าพี่มันโดนจับบ้าไปแล้ว
มันไม่มีใบรีเบลก็
โอ้ my god
ทำตามกฎ
โอ้โหกดบ้ากดบออะไรบ้าเปล่า
ตี หน่อยตี หน่อยตีหน่อย
ออกกำลังกายครับผ่านน้องเองน้องเอง
เฮ้ยรถปิว
อ้ามพี่พ้นโทษแล้ว
ไปผมมาไปเดี๋ยวมาไปยิงมันพี่ฆ่ามันเลย
อ้าม ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง ไปหากุดเพชรกุดพลอย
ไปไปไป
หาทำ
รอพี่เชนออนตายอยู่เนี่ย นั่งข้างเสาเลยนะ อ้าว
อ้าวเป็นยังไงบ้านเฮาเป็นไงฝนตกบ่
อะไร บอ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 
โอ้ยบ่ได้พอกันนานเนาะไม่ได้เจอกันนานนะเด้ โอ้ยเป็นยังไงโอ้ยมีเหล้ากินว่าบ่ได้ได้กินเหล้าไปติดคุกมาตั้งโดนเติมตั้งสิบนาทีเอ้ยอะไรวะสิบนาที ไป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 หาซื้อเสื้อผ้าก่อน
เนี่ยพี่นายผมนี่แล้ว
เอ้ยหาซื้อเสื้อผ้าเราพาไปหาเก็บแอปเปิลกันเนี่ย หามาเที่ยวสุจริตแบบชาวบ้านเขา
เหรอถล่มดีกว่ามั้ง เสร็จแล้วนะพี่นายกำลังจะเอาลงออนไลน์
สวัสดีครับ ผมพ้นโทษแล้ว ได้ชั้นเยี่ยมด้วย
พี่นายเล่นพีวีก่อน พี่นาย
มีเงินฝากธนาคารไหมดีว่า
สวัสดีครับผู้โชคร้าย
สวัสดีครับ ชุดชุดยิงเต่าก็สีชมพูโอเค สวัสดีครับ
เฮ้ยคนลอยได้พี่นายอ่ะ
ผมฝึกจนถึงการเข้ายานชนิดพิเศษ
มันบาดเจ็บเนี่ย
อยากไปเยอะๆสีเหลืองๆ
มันบาดเจ็บผมไม่รักษามันหรอก ไม่ใช่พ่อผม เฮ้ยลงมาเดี๋ยวจะขึ้นรถ นี่ก็ เดี๋ยวกูยิง อ๋อไปแล้วพี่นายไปดิวิ่งดิ เออป่าพา
วิธีการ ถ่ายรูปอย่างเท่ๆ
เดี๋ยวจะเล่น POINT BLANK เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ขับรถกันแล้วเขาเหาะกันนะ
เนอะ
เดี๋ยวนี้ถ่ายคนเหาะก่อน อ่ะ
นั่งรอ